ในโลกของความคิด บางคนเชื่อว่าตนรู้ทุกอย่าง ในโลกของวาทะ บางคนเชื่อว่าตนชนะได้ทุกคำตอบ แต่เมื่อคนผู้นั้น เดินเข้าไปหาผู้มีปัญญาอย่างแท้จริง คำถามไม่ได้ทำให้เขาดูฉลาดขึ้น กลับยิ่งเผยให้เห็นว่าความแน่นอนในใจของเขากำลังถูกสั่นคลอน รายการเรื่องเล่ามะรืนจะพาคุณไปร่วมรับฟังบทสนทนาอันเข้มข้น ระหว่างสัจจกานิคร นักปราชญ์แห่งเมืองเวสาลี ผู้ประกาศตัวว่าไม่มีใครโต้ตอบเขาได้ แม้แต่พระพุทธเจ้าเขาก็ไม่เว้น เนื้อหาที่จะเล่าต่อจากนี้ แปลตรงจากพระไตรปิฎก ไม่มีการแต่งเสริม ไม่มีคำพูดปรุงแต่ง ทั้งหมดคือพุทธวจนะบริสุทธิ์ที่ถูกบันทึกไว้ในพระบาลี ในสมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับอยู่ที่ศาลากูตาคาร ในป่ามหาวัน เขตเมืองเวสาลี ในเวลานั้น มีนักบวชฝ่ายนิคร ชื่อว่า สัจจะ หรือเรียกว่า สัจจกานิคร ซึ่งเป็นบุตรของนิคร อาศัยอยู่ที่เมืองเวสาลี เขาเป็นนักโต้ตอบที่มีชื่อเสียง มักอวดอ้างตนว่าเป็นนักปราชญ์ และชาวเมืองจำนวนมาก ยอมรับว่าเขาเป็นผู้รู้ สัจจกานิครกล่าวอวดในที่ประชุมชาวเมืองเวสาลีว่า เราไม่เคยเห็นสมณะหรือพราหมณ์รูปใด แม้แต่ผู้ที่เป็นหัวหน้าคณะ หรือแม้แต่ผู้ที่ประกาศตนว่าเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าที่สามารถโต้ตอบกับเราได้ โดยไม่รู้สึกประหม่า ไม่สะทกสะท้าน ไม่หวั่นไหว หรือไม่มีเหงื่อไหลจากรักแร้เลย แม้แต่คนเดียว หากเราจะโต้ตอบกับเสาไม้ที่ไม่มีชีวิต เสานั้นยังต้องประหม่าและสะท้าน ยิ่งไม่ต้องพูดถึงคนเลย เช้าวันหนึ่ง ท่านพระอัสสชิ ห่มจีวร ถือบาตร เข้าไปบิณฑบาตในเมืองเวสาลี ในขณะเดียวกัน สัจจกานิครกำลังเดินยืดแข้งยืดขาอยู่ในเมือง ได้เห็นท่านพระอัสสชิเดินอยู่แต่ไกล จึงตรงเข้าไปหาท่าน เมื่อได้สนทนาทักทายกันพอสมควรแล้ว เขาก็ได้ถามว่า ท่านอัสสชิผู้เจริญ พระสัมมณโคดมทรงสอนสาวกอย่างไร และคำสอนของพระองค์มีเนื้อหาสำคัญอะไรที่แพร่หลายในหมู่สาวกบ้าง ท่านพระอัสสชิจึงตอบว่า ดูก่อนอคิเวสนะ พระผู้มีพระภาคทรงสอนสาวกทั้งหลายอย่างนี้ว่า รูป สิ่งนั้นไม่เที่ยง เวทนา สิ่งนั้นไม่เที่ยง สัญญา สิ่งนั้นไม่เที่ยง สังขาร สิ่งนั้นไม่เที่ยง วิญญาณ สิ่งนั้นก็ไม่เที่ยง สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ตน ไม่ควรยึดถือว่าเป็นของเรา ธรรมทั้งปวงไม่ใช่ตน ไม่ควรยึดถือ สัจจกานิครกล่าวว่าท่านอัสสชิผู้เจริญ ข้าพเจ้าเคยได้ยินว่าพระสมณโคดมมีวาทะอย่างนี้มาก่อน แต่ตอนนั้นข้าพเจ้าคงฟังไม่ชัดเจน ถ้าเช่นนั้นก็ดี บางทีข้าพเจ้าจะได้พบกับพระสมณโคดม แล้วได้สนทนากับท่านดูบ้าง บางทีข้าพเจ้าอาจช่วยปลดเปลื้องพระสมณโคดมจากความเห็นที่เลวร้ายอย่างนี้ก็เป็นได้ เวลานั้นเจ้าลิชวีประมาณ500คนกำลังประชุมกันอยู่ในอาคารแห่งหนึ่ง ด้วยกิจธุระบางอย่าง ขณะนั้นเองสัจจกานิครเดินเข้าไปหาเหล่าเจ้าลิชวีและกล่าวกับพวกเขาว่า ขอเชิญท่านทั้งหลายไปด้วยกันเถิด วันนี้เราจะไปสนทนากับพระสมณโคดม หากพระสมณโคดมยังยืนยันตามคำสอนที่พระอัสสชิสาวกรูปหนึ่งของท่านเคยพูดไว้กับเรา เราจะฉุด ลากและเล่นงานถ้อยคำของพระสมณโคดม ให้เหมือนกับบุรุษมีกำลังจับแกะขนยาวแล้วลากไปลากมา หรือคนงานในโรงสุราที่จับผืนเสือใหญ่ แช่น้ำลึกแล้วฟาดไปฟาดมา หรือนักเลงสุราที่จับถ้วยสลัดเล่นด้วยความคล่องแคล่ว หรือช้างใหญ่ที่แก่กล้าลงเล่นกีฬาซักปานในสระน้ำลึกอย่างองอาจ เพราะฉะนั้นเชิญเจ้าลิชวีทั้งหลายไปด้วยกันเถิด ในหมู่เจ้าลิชวีบางคนก็พูดว่า พระสมณโคดมจะสามารถยกถ้อยคำมาชนะท่านสัจจกะได้อย่างไร แต่บางคนกลับพูดว่าท่านสัจจกะจะไปเทียบอะไรกับพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ ท่านนั่นแหละจะถูกโต้จนหมดท่า ต่อมาสัจจกานิครก็มีเจ้าลิชวีประมาณ500คน เดินตามห้อมล้อมมุ่งหน้าไปยังกูตาคาศาลาป่ามหาวัน เวลานั้นภิกษุจำนวนมากกำลังเดินจงกรมอยู่ในที่แจ้ง สัจจกานิครจึงเข้าไปถามภิกษุเหล่านั้นว่า ขออภัยท่านผู้เจริญ ขณะนี้พระสมณโคดมประทับอยู่ที่ไหน ข้าพเจ้าอยากเข้าเฝ้า ภิกษุเหล่านั้นตอบว่า ดูก่อนอคิเวสนะ พระผู้มีพระภาคเสด็จเข้าไปในป่ามหาวัน ประทับพักกลางวันที่โคนต้นไม้แห่งหนึ่ง เมื่อรู้ดังนั้นสัจจกานิครและเจ้าลิชวีทั้ง500คนจึงเดินตามเข้าไปในป่า จนถึงที่พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ ส่วนพวกเจ้าลิชวีบางคนถวายอภิวาทบางคนสนทนาทักทายบางคนพนมมือ บางคนประกาศชื่อและเชื้อสายของตน และบางคนก็นิ่งเฉย จากนั้นก็นั่งลงในที่เหมาะสมเช่นกัน เมื่อสัจจานิครนั่งลงเรียบร้อยแล้ว เขากราบทูลพระพุทธเจ้าว่า ข้าพเจ้าขอถามปัญหากับท่านพระสมณโคดมสักข้อหนึ่ง หากท่านยินดีจะเปิดโอกาสให้ข้าพเจ้าได้ซักถาม และพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสตอบว่า ดูก่อนอัคคีเวสสนะ ถ้าท่านมีสิ่งใดปรารถนาจะถามก็ถามมาเถิด สัจจกะถามว่า ท่านพระโคดม ท่านแนะนำสาวกของท่านอย่างไร คำสอนของท่านมีลักษณะอย่างไร ที่แพร่หลายมากในหมู่สาวก พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า ดูก่อนอัคคีเวสสนะ เราแนะนำสาวกทั้งหลายว่า รูปนั้นไม่เที่ยง เวทนานั้นไม่เที่ยง สัญญานั้นไม่เที่ยง สังขารนั้นไม่เที่ยง วิญญาณนั้นไม่เที่ยง รูปไม่ใช่ตัวตน เวทนาก็ไม่ใช่ตัวตน สัญญาก็ไม่ใช่ตัวตน สังขารก็ไม่ใช่ตัวตน วิญญาณก็ไม่ใช่ตัวตน สังขารทั้งหลายทั้งปวง ไม่ใช่ตน ธรรมทั้งหลายทั้งปวงก็ไม่ใช่ตน เราสอนสาวกเช่นนี้ และคำสอนนี้เองที่แพร่หลายในหมู่สาวกของเรา แล้วท่านสัจจกะก็กล่าวต่อว่า ท่านพระโคดมขอได้โปรดแสดงอุปมา ให้ข้าพเจ้ารู้แจ่มชัดด้วยเถิด และพระพุทธเจ้าก็ทรงตรัสว่า ดูก่อนอัคคีเวสสนะ ถ้าเช่นนั้น อุปมานั้น จงแจ่มแจ้งแก่ท่านเถิด และสัจจกะจึงกล่าวอุปมาว่า ก็เหมือนต้นไม้หรือพืชพันธุ์ทั้งหลาย หากจะเติบโตเจริญงอกงามได้ ย่อมต้องอาศัยผืนดิน ต้องอยู่บนผืนดิน จึงจะเจริญงอกงามได้ หรือเหมือนการทำงานต่างๆที่ต้องใช้แรง คนเราก็ต้องยืนอยู่บนผืนดิน จึงจะสามารถทำงานนั้นๆได้ ฉันใดก็ฉันนั้น บุคคลย่อมมีรูปเป็นตน เวทนาเป็นตน สัญญาเป็นตน สังขารเป็นตน วิญญาณเป็นตน เขาต้องตั้งอยู่ในขันธ์ทั้งห้า จึงจะสามารถได้รับผลบุญหรือผลบาปได้ และพระพุทธเจ้าจึงตรัสถามกลับว่า ดูก่อนอัคคีเวสสนะ ท่านกำลังกล่าวว่ารูปเป็นตัวตนของเรา เวทนาเป็นตัวตนของเรา สัญญาเป็นตัวตนของเรา สังขารเป็นตัวตนของเรา วิญญาณเป็นตัวตนของเรา ใช่หรือไม่ แล้วสัจจกะก็ตอบว่า เป็นเช่นนั้นพระเจ้าข้า ข้าพเจ้ากล่าวเช่นนั้น และคนทั่วไปก็พูดแบบนั้นกันทั้งนั้น และพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า ดูก่อนอัคคีเวสสนะ คนทั้งหลายจะกล่าวอย่างไรก็ช่างเถิด ท่านเองจงยืนยันในคำพูดของท่านเถิด และสัจจกะก็ตอบอย่างหนักแน่นว่า เป็นความจริง ข้าพเจ้ากล่าวอย่างนั้น รูปเป็นตัวตนของเรา เวทนาเป็นตัวตนของเรา สัญญาเป็นตัวตนของเรา สังขารเป็นตัวตนของเรา และวิญญาณก็เป็นตัวตนของเรา และพระพุทธเจ้าก็ทรงตรัสว่า ดูก่อนอัคคีเวสสนะ ถ้าอย่างนั้น เราขอถามท่านในเรื่องที่ท่านกล่าวไว้ ท่านเห็นควรอย่างไร ก็ขอให้ตอบตามนั้นเถิด ดูก่อนอัคคีเวสสนะ ท่านคิดเห็นอย่างไรบ้าง ในบรรดาพระราชาผู้ได้รับราชาภิเษกแล้ว เช่น พระเจ้าปเสนทิโกศล หรือพระเจ้าอาชาติศัตรูแห่งมคธ อันเป็นราชบุตรของพระนางเวเทหิ พระราชาเหล่านี้มีอำนาจที่จะฆ่าคนที่ควรถูกฆ่า ริบทรัพย์คนที่ควรถูกริบ หรือเนรเทศคนที่ควรถูกเนรเทศ ได้ในอาณาจักรของพระองค์ไม่ใช่หรือ และท่านสัจจกะก็ตอบว่า ท่านพระโคดมเป็นจริงดังนั้น พระราชาเหล่านี้ ผู้ได้รับราชาภิเษกแล้ว ย่อมมีอำนาจเต็มในแคว้นของตน แม้แต่พวกวัชชีหรือมัตละ ก็ยังมีอำนาจในแคว้นของตน สามารถฆ่า ริบ หรือนิรเทศผู้ที่ควรทำได้ เหตุใดเล่าพระราชาผู้ได้รับราชาภิเษกแล้ว จึงไม่มีอำนาจเช่นนั้น อำนาจเช่นนั้น ย่อมต้องเป็นไปได้และควรเป็นไปได้อย่างมากที่สุด และพระพุทธเจ้าก็ทรงตรัสถามต่อว่า ดูก่อนอัคคีเวสสนะ ถ้าเช่นนั้น ท่านที่กล่าวว่ารูปเป็นตัวตนของเรานั้น ท่านมีอำนาจเหนือรูปของตนจริงหรือไม่ เช่น ท่านสามารถสั่งให้รูปเป็นอย่างที่ตนต้องการ และไม่เป็นอย่างที่ตนไม่ต้องการได้หรือไม่ เมื่อพระพุทธเจ้าทรงตรัสถามเช่นนี้ สัจจกานิคร นิ่งและไม่ตอบอยู่ถึงสองครั้ง พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสต่อว่า ดูก่อนอัคคีเวสสนะ บัดนี้เป็นเวลาให้ท่านตอบ ไม่ใช่เวลาที่ท่านควรนิ่งเฉย เพราะหากใครถูกตถาคตถามปัญหาที่สมเหตุสมผลถึง3ครั้ง แล้วยังไม่ตอบ ศีรษะของผู้นั้นจะระเบิดออกเป็น7เสียง ณ ที่ตรงนั้น และขณะนั้นเอง ท้าววชิรปาณี สักกะเทวราช ถือกระบองเพลิงอันลุกโชกช่วง ลอยอยู่เหนือศีรษะของสัจจกะ พร้อมประกาศว่า หากสัจจกะผู้นี้ถูกพระผู้มีพระภาคตรัสถึง3ครั้งแล้วยังไม่ตอบ เราจะผ่าศีรษะของเขาออกเป็น7เสียง ณ ที่แห่งนี้แหละ และเหตุการณ์นี้ที่ท้าววชิรปาณีได้ปรากฏ มีแค่พระผู้มีพระภาคเจ้า และสัจจกะเท่านั้นที่มองเห็น ในขณะนั้นเอง สัจจกะตกใจกลัวจนขนลุก แล้วเรียกกราบทูลว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ขอทรงโปรดตรัสถามเถิด ข้าพเจ้าจะแก้ปัญหาเดี๋ยวนี้ พระพุทธเจ้าก็ทรงตรัสว่า ดูก่อนอคิเวสนะ ท่านที่กล่าวว่ารูปเป็นตนของเรานั้น ท่านมีอำนาจบังคับรูปของตนได้หรือไม่ เช่นว่าสามารถสั่งให้รูปของเราจงเป็นอย่างนี้ และอย่าได้เป็นอย่างนั้นได้หรือไม่ ข้อนั้นมันเป็นไปไม่ได้เลย พระโคดมผู้เจริญ และพระพุทธเจ้าก็ทรงตรัสต่อว่า ดูก่อนอคิเวสนะ ขอให้ท่านจดจำคำตอบนี้ไว้ เพราะคำที่ท่านกล่าวไว้ในตอนแรก กับคำที่ตอบตอนหลัง มันไม่สอดคล้องกันเลย ดูก่อนอคิเวสนะ ท่านกล่าวว่า เวทนาเป็นตนของเรา สัญญาเป็นตนของเรา สังขารเป็นตนของเรา วิญญาณเป็นตนของเรา เช่นนี้ท่านมีอำนาจเหนือเวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณหรือไม่ ท่านสามารถสั่งให้เป็นอย่างนั้น อย่าเป็นอย่างนี้ ได้หรือไม่ และพระพุทธเจ้าก็ทรงตรัสถามต่อว่า ถ้ารูปเป็นตัวตนของเรา เราน่าจะสามารถสั่งมันได้ใช่ไหม เช่น บอกให้มันเป็นแบบนั้น อย่าเป็นแบบนี้ ไม่ เป็นไปไม่ได้เลย พระโคดมผู้เจริญ และพระองค์จึงถามต่อถึงเวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ซึ่งเป็นขันธ์ทั้งห้าว่า ท่านสามารถสั่งให้เวทนา หรือความรู้สึกของท่านเป็นแบบที่ท่านต้องการได้หรือไม่ ไม่ ไม่ได้เลย พระโคดมผู้เจริญ จากนั้น พระองค์จึงค่อยๆสรุปว่า สิ่งใดที่บังคับไม่ได้ย่อมไม่เที่ยง สิ่งที่เที่ยงย่อมเป็นทุกข์ และสิ่งที่เป็นทุกข์ ควรหรือที่จะยึดถือว่าเป็นของตน และสัจจกะก็ตอบว่า ไม่ควรเลย พระโคดมผู้เจริญ และพระองค์จึงเปรียบเปรยว่า คนที่กำลังจมอยู่ในความทุกข์ ยังคิดว่าทุกข์นั้นเป็นของตน จะรู้แจ้งทุกข์ และพ้นทุกข์ได้อย่างไร และสัจจกะจึงยอมรับด้วยความละอาย และพระพุทธเจ้าก็ทรงอุปมาว่า เปรียบเหมือนคนไปหาต้นไม้ เพื่อเอาแก่นไม้ แต่ดันไปตัดต้นกล้วย ซึ่งไม่มีแม้แต่กระพี้ จะได้แก่นได้อย่างไร เปรียบเหมือนสัจจกะที่มีแต่คำพูด แต่ไม่มีเนื้อหาจริง จึงพ่ายแพ้ในการโต้ตอบเอง และท้ายที่สุดเจ้าลิชวีเปรียบเปรยว่า เหมือนเด็กจับปูขึ้นมาทุบก้าม จนปูหมดหนทางกลับลงน้ำ พระองค์ได้หักทิฏฐิของสัจจกะจนหมดทางโต้ตอบ และสัจจกะก็ยอมแพ้และกล่าวว่า สิ่งที่ข้าพเจ้าพูดไปนั้นเป็นเพียงคำเพ้อเท่านั้น เมื่อสัจจกะนิครยอมจำนนต่อพระพุทธเจ้า หลังจากถูกพระพุทธเจ้าตรัสถามจนหมดหนทางตอบ สัจจกะนิกร ยอมรับด้วยความสำนึกว่า ข้าแต่พระโคดม ข้าพเจ้าเป็นคนชอบขัดคอผู้อื่น ปากกล้า พูดจาหมิ่นผู้อื่นเสมอ ข้าพเจ้าคิดว่าจะชนะพระองค์ด้วยถ้อยคำของตน แต่ปรากฏว่า บุรุษจะเผชิญหน้าช้างตกมันก็ดี เจอกองไฟลุกโชนก็ดี หรือเจองูพิษร้ายก็ดี ยังพอเอาตัวรอดได้ แต่หากประจันหน้ากับพระโคดมแล้ว ไม่มีทางชนะได้เลย แล้วเขาจึงทูลนิมนต์พระพุทธเจ้า พร้อมพระภิกษุสงฆ์ ให้ไปฉันภัตตาหารที่อารามของตนในวันรุ่งขึ้น พระองค์ทรงรับนิมนต์ด้วยดุษณีภาพ นั่นก็คือความสงบนิ่งโดยไม่ตัดตอบ คืนนั้นสัจจกะ แจ้งข่าวแก่เหล่าเจ้าลิชวี ให้ช่วยจัดอาหารที่เหมาะสม ถวายแด่พระพุทธเจ้า รุ่งเช้า พระองค์พร้อมพระสงฆ์เสด็จไปยังอารามของสัจจกะ เขาต้อนรับด้วยความเคารพ จัดภัตตาหารอย่างประณีต และถวายด้วยมือตนเองจนทุกองค์อิ่มหนำ เมื่อพระพุทธเจ้าฉันเสร็จแล้ว สัจจกะจึงน้อมนั่งลงณที่ควร และทูลว่า ขอบุญกุศลในทานครั้งนี้ จงเป็นสู่แก่ผู้ถวายทั้งหลายเถิด และพระพุทธเจ้าก็ทรงตรัสตอบว่า ดูก่อนอัคคิเวสนะ บุญในทานครั้งนี้จะมีแก่ผู้ถวาย เพราะเขาได้ถวายแก่ผู้ควรแก่ทาน ถ้าถวายแก่ผู้ยังไม่หมดกิเลส เช่นกับท่าน บุญจะเกิดแก่ผู้ถวาย แต่ถ้าถวายแก่ผู้หมดกิเลสแล้ว เช่นกับเรา บุญจะเกิดแก่ท่านผู้ให้ด้วย และสุดท้ายนี้ผมขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ จากรายการเรื่องเล่ามะรืน ขอบคุณครับ